สวัสดีครับ เบิร์ด เสกเศษหลังบ้านนะครับวันนี้ก็ ที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนหกสี่นะครับ หลังจากที่เราได้ให้อาหารปลาไปแล้วนะครับก็ เดี๋ยว เราจะมาให้อาหารเสริม กับเป็ดนะครับ เป็ดเราก็ได้ได้ให้อาหารไปแล้วนะครับแต่ว่า เราจะใช้ประโยชน์จากผักตบชวาในบ่อปลาของเรานะครับ คือโดยการนำผักตบชวา นะครับที่มันขึ้น หนาแน่นนะครับก็ ทำการลดปริมาณนะครับโดยการเอาไปให้เป็ดนะครับเดี๋ยว ตามมาดูเลยครับ ก็ จะพา เดินเลาะดงกล้วยครับ ถ้ามองจากตอนนี้ครับก็จะเห็นความหนาแน่นของผักตบนะครับ ก็ จะทำการเอาไปให้เป็ดนะครับเพื่อที่จะ ให้มีพื้นที่ว่างให้แหนแดงมันได้ขยายพันธุ์นะครับ ก็ได้ ลดปริมาณ ของ ผักตบนะครับไม่ให้แน่นเกินไปนะครับ มีไข่เป็ดเก็บไม่หมดเมื่อเช้ามันน่าจะไข่ทีหลังนะ ก็วิธีการก็ง่ายๆนะครับก็เอามือดึงขึ้นมาเลยครับ เพราะว่ามันระดับนี้ครับ หน้าฝนนะครับน้ำเยอะ จะล้นบ่ออยู่แล้วครับ ก็ ขออนุญาตดึงก่อนนะครับ ก็จะสลัดนิดนึงลากยาวมากเลยครับ ก็จะโยนให้ให้เป็ดไปเลยนะครับ โยนไปทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมากินเองนะครับ แรกๆก็อาจจะกลัวนิดนึงนะครับ เอาเดี๋ยวเอาต้นแก่ๆออกก่อน ต้นแก่ มันก็จะมีแหนแดงติดมาด้วยนะครับก็เดี๋ยวเป็ดมันก็เก็บกินเองนะครับ โอ้ต้นนี้ต้นเก่าแก่มากครับ กอยังใหญ่เลย ครับ ก็ดึงมาประมาณนี้ครับประมาณ สามสี่ กอเนี่ยครับ เพื่อให้เป็ดเขากินนะครับถ้าดึงมาเยอะเดี๋ยวมันกินไม่หมดมันก็จะเหยียบเล่นครับ วันหลังเราก็มาดึงอีกนะครับเดี๋ยวมันก็จะโล่งนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวเราไป ตักแหนแดงนะครับตักแหนแดงเอาไปให้ เป็ดไก่นะครับ เดี๋ยวพัก วิดีโอสักครู่ เดี๋ยวมาดูครับ ต่อนะครับก็ตอนนี้เป็ดเขาก็เริ่มมากินแล้วนะครับ มันก็จะกินทั้งรากทั้งใบนะครับ นะครับ ซูมให้ดูชัดๆนี่ครับ ก็เป็นการ ลดต้นทุนได้อย่างหนึ่งนะครับ เสริมอาหารให้เป็ดด้วยนะครับ และเป็นการกำจัด ผักตบ ที่ออกมาเยอะด้วยนะครับผักตบมันขยายพันธุ์เร็วนะครับ เหมือนกับแหนเป็ดนั่นนะครับเหมือนกับแหนเป็ดแหนแดง นะครับ เดี๋ยวเราไปตักแหนแดงให้เป็ดไก่เลยนะครับ ก่อนของเราก็มีกระมังครับกับ นี่ครับที่ตักนะครับ ไปกันเลยครับ สภาพจะมีน้ำขังนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนตกน้ำท่วม ครับที่ดินมันต่ำครับ นะครับก็ มาถึงแล้วนะครับ บ่อแหนแดงของเรานะครับ สภาพกระเบื้องมันก็จะบูดบูดเบี้ยวๆนะครับเพราะว่า โดน แรงดันดินนะครับ เดี๋ยวหน้าแล้งต้องรื้อทำใหม่นะครับ ก็จะมีต้นข้าวต้นข้าวอย่างสูงมากต้นข้าวนี้ประมาณสองเมตรกว่า นะครับ เพราะว่า จากระดับแหนแดงเนี่ยลึกลงไปอีกก็ประมาณ ประมาณเกือบเมตรนะครับ ต้นข้าวยังยังโตได้ แหนแดงตัวนี้เดิมทีเอามาเอามาปล่อยแค่หนึ่งกำมือนะครับ เอามาแค่หนึ่งกำมือแล้วก็มาปล่อยนะครับ พอมันได้น้ำฝนน้ำธรรมชาติน้ำปุ๋ยนี่ ขยายเร็วมากครับ เดี๋ยวก็ วิธีการก็ง่ายๆครับเอาที่ตักนี่ครับตักขึ้นมานะครับ นี่ครับ นะครับก็จะได้แหนแดงขึ้นมานะครับ เทใส่กระมัง ครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตักก่อนครับ พักกองแป๊บ ครับตอนนี้ก็ได้แหนแดงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้เป็ดกันนะครับ มันจะเฉอะแฉะนิดนึงนะครับเพราะว่าพื้นที่เราไม่ได้ถมนะครับ มันเป็นที่ ต่ำนะครับ กล้วยน้ำว้าเตี้ยของเราจะได้กินไหมน้ำก็ท่วมนะครับ น้ำท่วมสวนไผ่เรานะครับเพราะฝนฝนมันตกหนักมากครับ แต่ก็กำลังระบายน้ำออกมันจะเฉอะแฉะนิดนึงนะครับ แต่ถ้าแดดมาแรงๆก็ แป๊บเดียวก็แห้งนะครับ สภาพมันไม่น่าดูเท่าไหร่นะครับหน้าฝน ก็จะมีเป็ดเทศอยู่ประมาณห้าตัวนะครับตอนนี้ ก็ไก่ ไก่เหลือไม่กี่ตัวแล้วครับเพราะว่า เราจะพยายามโละไก่ออกนะครับตอนนี้ โดยสภาพพื้นที่ของเราไม่เหมาะ กับการเลี้ยงไก่ เท่าไหร่นะครับเพราะว่าน้ำมันท่วม นะครับแต่ถ้า เลี้ยงเป็ดก็ไม่มีปัญหานะครับ หรือไม่ก็ หน้าหนาวหน้าฝนเอ้ยหน้าหนาวหน้าร้อนนะครับเราก็เลี้ยงไก่ นะครับพอถึงหน้าฝนเราก็ โละไก่ออกนะครับ ด้านในนี้ก็จะมีไก่ไข่นะครับอยู่เจ็ดตัวนะครับ เอามาเนาะมาเข้าเรื่องเข้าประเด็นเรานะครับ ครับก็ ทำการ ใช้แหนแดงนะครับ แหนแดงไมโครฟิลล่านะครับ อันนี้ ไม่ได้ซื้อมานะครับก็เริ่มแรกเลยก็ไปขอเพื่อนมานะครับ ก็ประมาณหนึ่งกำมือเนี่ยขอมาประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาไปขยายพันธุ์เองนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ครับเดี๋ยวเขาก็มากินเองนะครับ ก็ช่วยลดต้นทุนค่าอาหารได้นะครับ ประโยชน์ของแหนแดงก็ ประโยชน์เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ไก่ไข่ด้วย ยังไม่ได้เก็บไข่ครับหลายวันแล้ว เปิดประตูก่อนแป๊บ นะครับก็ทำไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับก็ทุลักทุเลหน่อยนะครับ เนาะ ใส่เข้าไปเอา ลองดูสิ ไก่ไข่เพิ่งให้ครั้งแรกนะครับไม่รู้เขาจะกินไหม ก็มีจิกอยู่นะครับ ก็ ให้เขาสร้างความคุ้นเคยสักนิดหนึ่งนะครับ ใส่อีกนิดนึง ไป เดี๋ยวหิวก็กินเองนะครับ ส่วนข้างนอกครับก็ มาล้อมวงแล้วครับ นี่นะครับ เดี๋ยว เราเอาไปให้เป็ดไข่ด้วยนะครับ ตะกี้ยังไม่ได้ให้เป็ดไข่นะครับ